งานรับรางวัลประจำปีของ Medi Celeb ค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น neuramis นะคะ หรือว่า Fat CC นะคะ ที่เราใช้กันแบบสะบัดนะคะ หรือ Filler neuramis ที่แบบโปรกันฉีดกันถล่มทลายทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
หมอปุ๊บปั๊บของเราเนี่ยเป็นมือฉีด Filler ตัวยงของ GangnamClinic โนหนึ่งแห่งภาคใต้ของจริง
แต่งกล้ามนะคะ
อย่าเพิ่งตายนะคะ นี่แค่เริ่มต้น
neuramis นี้นะคะก็คือโปรเด็ดมาก 1,999 บาทที่เป็นกระแสโด่งดังนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ฉีดต้องมานะคะ ฉีดอะไรได้บ้างนะคะ ฉีดคางหน้าแก้มร่องแก้มขมับคาใจ เติมอยากสวยตรงไหนเติมได้หมดนะคะ
CC Diamond Award 2023 GangnamClinic เชิญค่ะ
เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนขึ้นรับรางวัล
คือ ก็คือ
กว่าจะได้มายากลำบากจริงๆนะคะ รางวัลนี้ตั้งแต่ฉีดไม่พอ
อ่าฮะ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่งานไหนคะคุณหมอ
งานรับรางวัลประจำปีของ Medi Celeb ค่ะ
อ่างานนี้เราใช้ Product อะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็น neuramis นะคะ หรือว่า Fat CC นะคะ ที่เราใช้กันแบบสะบัดนะคะ หรือ Filler neuramis ที่แบบโปรกันฉีดกันถล่มทลายทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคุณหมอปุ๊บปั๊บของเราเนี่ยเป็นมือฉีดฟิลเลอร์ตัวยงของ GangnamClinic
ดูจากก็บอกฉีดจากกรามขึ้น
แบ่งกล้ามนะคะ
โนหนึ่งแห่งภาคใต้ของจริง
อย่าเพิ่งตายนะคะ นี่แค่เริ่มต้น
ต้องขอบคุณลูกค้าแล้วก็คนไข้ทุกท่านนะคะ ที่มาใช้บริการฉีดฟิลเลอร์ที่ GangnamClinic นะคะ GangnamClinic ของเราใช้ product แท้จากบริษัทเมดดี้เซเลบโดยตรงนะคะ แล้วก็ยอดขายถล่มทลายจนได้รับรางวัลเลยค่ะค่ะ
อืม
ไม่มาไม่ได้ค่ะ งานใหญ่ยันปังขนาดนี้ต้องมาค่ะ
คืออันนี้คือมาธีมอะไรคะกันวันนี้
วันนี้นะคะก็เป็นธีมสีขาว ใช
Black and White นะคะ
่
อืมคือคุณหมอปุปปั๊บนี่คือไม่เคยพร่องนะเรื่องการแต่งตัวเมคอัพอะไร
เรื่องลุคไม่เคยพลาดเลยทุกอย่างคือจัดเต็มใส่เต็มตลอด
เมื่อกี้เพิ่งเอาชุดมาจากแมทเมื่อกี้เลย
เห็นบอกว่าคุณหมอมีการเปลี่ยนชุดกระทันหัน
ใช
ใช่ค่ะ เราแบบเบาไม่ได้ค่ะ
่
เธอเป๊ะ ฉันต้องเป๊ะค่ะ
เออถูกตัดไปคลิปที่แล้ว
คือสองคนนี้คือ
ถ้าเธอเป๊ะ
ฉันก็เป๊ะ
ถ้าฉันสูง 165
ฉันจะสูง170
ถ้าเธอคาเทีย
ฉันก็ Dior
ถ้าฉันสีเงิน
ฉันก็ชุดสีชมพู
แรงมากชนสุด แข่งกันมาแต่ไหนแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
คู่รักหยิกหลัง
ร้านเดียวกันอีกแล้ว
<laughs> วันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอกับคุณออมพาทัวร์งานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนคะและนี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ตัวดังตัวเด็ดโปรดีฉีดถล่มทลายของเรานะคะ
นั่นก็คือ neuramis Deep นะคะ neuramis Deep นะคะก็คือโปรเด็ดมาก 1,999 บาทที่เป็นกระแสโด่งดังนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ฉีดต้องมานะคะ ฉีดอะไรได้บ้างนะคะ ฉีดคางหน้าแก้มร่องแก้มขมับคาใจ เติมอยากสวยตรงไหนเติมได้หมดนะคะ
ก็คือแทบจะทุก area สามารถเติมได้นะคะ
และที่สำคัญคือราคาของคลินิกเรา
ถูกมาก
จับต้องได้
ยังไม่พอยังแถมเมโสหน้าใสอีก
ก็คือฉีดแบบว่าเติมเต็มแล้วก็แถมความเปล่งประกายให้ผิวด้วย คือทุกคนชอบถามว่า
ใช่
1999 อ่ะคือฟิลเลอร์ของเราแท้ไหม
แพ้หรือเปล่า
แต่จะบอกให้เลยนะคะว่าของเราเนี่ยใช้ของแท้ทุกตัวทุก Product เลยนะคะ การันตีด้วยรางวัลต่างๆที่เราได้รับนั่นเอง
คือของเราแบบมีมาบวกข้างหน้าหรือเปล่าคะบวกอีก3,000 4,000หรือเปล่าคะคุณหมอแบบคลินิกแบบชอบโกงกลโกงหรือเปล่า
No no ค่ะ No no ค่ะ
No no คือ no
ไม่มีนอกจากที่ลูก่ค้าจะฉีดถูกใจแล้วก็ขอเพิ่มเอง
ใช ใช่
เออ
มันส่วนมากจะเป็นที่ลูกค้าแบบอยากเพิ่มเองมากก่ว่า
ใช ทุกคนคะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เราได้รับรางวัลนั่นเอง
นั่นก็คือ Fat CC นะคะ ทั้งตัว face แล้วก็ตัว body นะคะ ที่มีความปลอดภัยเห็นผลชัดนะคะ
อืม
เพราะว่าปลอดภัยเพราะสกัดจากสารออร์แกนิก 100% นะคะ
ปลอดภัยไว้ใจได้นะคะและที่สำคัญเราใช้ของแท้เหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราจะราคาดีนะได้
ใช่ค่ะ
tier สูงสุดเหมือนกันค่ะ
ดังมากค่ะ เพราะ CC Fat เนี่ยเป็น premium fat ไม่บวมไม่แพ้นะคะ เห็นผลจริงนะคะ ทั้งตัว face แล้วก็ตัว body นะคะ
มันไม่ได้บวมสามารถไปใช้ชีวิตต่อได้ไม่ได้หน้าอูมอะไรขนาดนั้น่
ใช แสบสะบัดหน้าบวมเป็น chipmunk แต่ CC คือปลอดภัยไร้กังวลค่ะ
ใช่ค่ะไว้ใจได้เลยนะคะสวยปลอดภัยไม่แสบนั่นเองค่ะ
CC Diamond Award 2023 GangnamClinic เชิญค่ะ
ขอบคุณบริษัท Medi Celeb และก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุน CC Fat นะคะ เป็นยอดขาย Fat สูงสุดอันดับหนึ่งของคลินิกนะคะ คือใช้ดีใช้ผลฉีดสะบัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช้ดีใช้ได้ตลอดนะคะฉีดสะบัดนะคะขอบคุณมากๆเลย กังนัมคลินิกเชิญค่ะ
ขอบคุณบริษัท Medi Celeb นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ neuramis นะคะเพิ่งเข้ากังนัมไม่ถึงปีนะคะ แต่ยอดฉีดของเราถล่มทลายจนได้ระดับ Diamond Award นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เชื่อมั่นไว้ใจในกังนัมคลินิกค่ะ
ยอดฉีดถล่มทลายนะคะขอบคุณกังนัมคลินิกด้วยค่ะ
ได้รับมาแล้วนะคะกับ2รางวัลนะคะรางวัลแรกก็คือ CC Diamond Award ค่ะ
และรางวัลที่ 2 นะคะ neuramis Diamond Award ซึ่งเป็นอันดับสูงสุดของทั้ง2 Product เลยค่
ใช่ค่ะ
คือวันนี้มารับสองรางวัลเลยใช่ไหม
ใช
ใช่ แล้วก็
่
top สุดของทั้งสองรางวัลด้วยค่ะ นี่เป็นเครื่องยืนยันการันตีนะคะ ว่า GangnamClinic นะคะ neuramis แท้ทุกซีซีและก็ sisi Face ก็แท้ทุกขวดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง neuramis นะคะ GangnamClinic ของเรานำเข้าไม่ถึง 1 ปีนะคะ แต่ยอดเราถล่มทลาย จนมาถึงอันดับสูงสุดของ neuramis เลยทีเดียวค่ะ
เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนขึ้นรับรางวัลคืออะไร
คือต้อง payback นะคะ ก็คืองานนี้มีมีมค่ะ
อ่ะเล่าหน่อยมีมคืออะไรบ้างเอาตั้งแต่มาเลยตั้งแต่มา
ก็คือ
กว่าจะได้มายากลำบากจริงๆนะคะ รางวัลนี้ตั้งแต่ฉีดไม่พอ
อ่าฮะ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ ใจนี่สะดุดรักรักมา
คือขาดตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม
แค่เดินขึ้นมาปุ๊บขาดเลย
เท้าพลิกแล้วหนึ่งแต่สู้ค่ะ
อ่า
เพื่อรางวัลนี้นะคะ
ยังไม่จบ
ผ่านมีไปสร้างตำนานอีกบนเวที
ใช่ คือสะดุ้งทั้งคู่เลยนะคะ ก็คือคุณหมอปุ๊บปั๊บไปจับโล่รางวัล
จับปุ๊บหักปั๊บเลยค่ะ
จับปุ๊บโล่แตกปั๊บเลย
ที่บอกว่ากล้ามเราแบบ
ค่ะ
แรงมันเยอะ
ใช่
แรงเราซ่อมมาแล้ว
เราซ่อมแล้วเรียบร้อย
ซ่อมแล้วค่ะ
คือถ้าใครอยากเห็นโลนี้คือมาดูที่กังนัม
สวยใหม่ ใช่ค่ะ
ใช่ มีมแบบตำนาน เราจะรับแบบง่ายๆไม่ได้ มันซ้ำไปค่ะ อย่างแรกเลยขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ไว้ใจเชื่อใจใน GangnamClinic และในตัวหมอนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีรางวัลนี้ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เราได้เป็นเบอร์หนึ่งในหลาย ๆ Product
หมอสัญญานะคะ หมอจะไม่หยุดพัฒนาแล้วก็จะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดสวยที่สุดปังที่สุดนะคะ อย่าลืมมาฉีดหน้าที่ GangnamClinic นะคะ ให้สวยจึ้งจะลึ่งอึ้งอึ้งกันไปเลย
ถ้าใครอยากเจอหมอปุ๊บปั๊บนะคะ อยู่ใต้นะคะก็ไปใช่ไปพบหมอได้นะคะ
ภาคใต้มาได้หมดนะคะ
ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นั่นเองค่ะ
กวาดค่ะกวาด
ยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ค่ะ และออมจะพาไปทำอะไรนะคะ หรือว่าจะไปรับรางวัลที่ไหนอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เจอกันหาดใหญ่ค่ะ
เจอกันหาดใหญ่ค่ะ <chuckles>
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปต่อไปและรางวัลต่อไปนะคะกวาดสะบัดค่ะไม่หยุดแน่นอน
เจอค่ะ